สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูไร่บัวหิมะที่ภูทับเบิกอีกจุดหนึ่งนะครับผมตอนนี้เป็นเวลา9โมงเช้าครับ ที่ภูทับเบิกครับผมบรรยากาศทางด้านนู้นนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้ผมก็มายืนอยู่ที่ภูทับเบิก แล้วก็เป็นไร่บัวหิมะนะครับผมที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับผม เนี่ยกำลังปลูกกำลังงามนะกำลังโตขึ้น ก็อีกประมาณสัก 2 เดือนน่าจะเก็บผลผลิตได้ ตอนนี้ ยังไม่ออกดอกนะครับผมยังไม่ออกดอกถ้าออกดอกแล้ว ก็เป็นสัญญาณบอกว่าบัวหิมะนั้นสามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับผม นี่ครับดูบรรยากาศทางด้านบนนะครับผมทางด้านนู้นก็จะเป็นยอดภูทับเบิกครับผม นะครับเขาจะปลูก ตามไหล่เขาเชิงเขาด้านนู้นให้ ด้านนู้นไปเลยโอ้ยทางนู้นก็เยอะนะครับผม ด้านนู้นก็เยอะ ปลูกตามเชิงเขา เราจะเห็นวัดป่าภูทับเบิกอยู่ใกล้ๆทางด้านนู้นครับ นู่นครับทางด้านนู้นตามเชิงเขานี่ปลูกกันเต็มเลยครับผม เนี่ยครับผมก็แปลงบัวหิมะครับผม ทางด้านนู้นเช่นเดียวกันครับผม นู้นก็แปลงบัวหิมะ เอานิ้วมือชี้แล้ว มันทำให้ภาพมัวต้องขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ ตรงที่ กำลังทำแปลงที่มีพลาสติกคลุมนะครับ ข้างๆนั้นก็เป็นบัวหิมะนะครับผมบัวหิมะ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชม ทุ่งบัวหิมะที่ภูทับเบิกกันครับ นี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับผมที่ ปลูก บัวหิมะนะครับผมแปลงนี้เริ่มออกดอกแล้วครับท่านผู้ชม ถ้าเราซูมไปใกล้ๆนะ จะเจอว่า บัวหิมะเริ่มออกดอกสีเหลืองนะครับผม ออกดอกสีเหลืองเล็กๆนะครับผม ต้นไม่สูงไม่ใหญ่แต่ว่า น่าจะมีอายุ ที่ปลูกมานานแล้วนะครับผมน่าจะ อีก ปลายเดือนนี้นะปลายต้นเดือนปลายเดือนกันยาก็คงเก็บเกี่ยวกันนะครับผม นี่ครับผม ตามเชิงเขาปลูกกันเต็มเลยครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู ไร่บัวหิมะที่ภูทับเบิกอีกจุดหนึ่งนะครับผมตอนนี้เป็นเวลา9โมงเช้าครับ ที่ภูทับเบิกครับผมบรรยากาศทางด้านนู้นนะครับผม หมอกเมฆหมอกกำลังฟุ้งกระจาย นะครับ ลมพัดเมฆเข้ามาแล้วก็กระทบกับ ภูเขาแล้วก็ฟุ้งออกไปครับพี่น้องทางด้านนู้นนะครับผมทางด้านนู้นเห็นไกลๆนั่นคือไร่บัวหิมะทั้งนั้นเลยนะครับ ท่านผู้ชมนู่นครับ ตรงนั้นด้วย ตรงทางนู้นด้วยนะครับผม ก็จะปลูก ให้ slope ให้เป็นพื้นที่ลาดเขา ลาดลงไปนะครับผมก็ทำเป็นร่องแบบนี้นะฮะ เพื่อที่จะให้น้ำไหลลงไปตาม ที่ลาดเขาไม่ให้ ต้นบัวหิมะหรือว่าตรงที่เขาจะ เป็นหัวเนี่ย เกิดการเน่าเสียได้นะครับผม นี่ครับผมคือต้นบัวหิมะ ต้นบัวหิมะนะครับ ที่ใครๆหลายคน ยังไม่รู้จักนะครับอันนี้ก็พามาดูแล้วครับใบ คล้ายๆกับ ต้นทานตะวันนะครับผมแต่ว่า ลักษณะใบแล้วก็มุมของใบแฉก นั้นมีความแตกต่างกันนะครับผมแตกต่าง ใบทานตะวันจะออกกลมอันนี้จะออกเป็นแฉกๆเป็นฉัดๆนะ นี่ครับคือบรรยากาศภูทับเบิกครับภูทับเบิก มีต้นบัวหิมะอันนี้ก็น่า จะเก็บได้สักประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาครับผม ต้นยังไม่สูงยังไม่ใหญ่นะครับการปลูกก็ใช้หัว ของ บัวหิมะนะครับผมเป็นหัวพันธุ์มาปลูก ผมเดี๋ยวพาเดินลงไปดู อีกมุมนึงครับผม มุมนึง โอ้ขอโทษด้วยครับผม นี่ครับผมทางด้านนู้นเป็นยอดภูทับเบิกครับ ทางด้านนู้นเป็นวัด ป่าภูทับเบิก ก็ รอบๆก็รายล้อมด้วยที่พักนะครับที่พักที่ให้บริการแก่นักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนเยี่ยมชมสถานที่ภูทับเบิกแล้วก็ สัมผัสบรรยากาศอากาศหนาวเย็นนะครับผมช่วงหน้าฝนก็ ลูกค้าแล้วก็หรือว่านักท่องเที่ยวก็จะน้อยนิดนึงครับผม เนาะ นี่ครับผม บัวหิมะครับผมบัวหิมะ ต้นยังเล็กอยู่นะครับผมถ้าเขาออกดอกสีเหลืองๆเมื่อไหร่ก็ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวได้ครับผม สวย สำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะนำมาฝากท่านผู้ชม ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ